วันนี้ฉันเงยหน้ามองรอบตัว และพบว่าความงามอยู่ทุกหนแห่ง ทั้งแสงอาทิตย์อุ่นที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง สายลมอ่อนที่โอบกอดฉัน รอยยิ้มของผู้คน และหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และยังมีความมหัศจรรย์ในทุกช่วงเวลา ทุกการพบเจอ คำพูดและเหตุการณ์ ล้วนถูกจักรวาลจัดสรรอย่างงดงาม เพื่อพาฉันไปสู่เส้นทางที่ดียิ่งกว่าเดิม ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบความงามทั้งภายนอกและภายใน ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดเพียงบางครั้ง แต่มันเกิดขึ้นทุกวันในทุกลมหายใจ พิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ขอบคุณความงามและความมหัศจรรย์จากจักรวาล กดแชร์เพื่อส่งต่อพลังขอบคุณนี้ให้ใครสักคนเห็นว่าโลกนี้งดงามเสมอ